กราบสวัสดีทุกท่านครับผมตอนนี้แนวทางบุกเบื้องต้นมาแล้วนั่นเองนะครับผม site ที่ 3 ของแบงค์ครับผม Open Area Staff Room ครับต้องบอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องไอเดียเบื้องต้นนะครับผมอย่าลืมนะฮะ Attacker Repeat ช่วง Prep Phase เนี่ยสามารถใช้ได้เนาะเอาโดรนไปตั้งเนาะมีประโยชน์แน่นอนเพราะว่ามันจะใช้นะครับผมกับไอเดียที่ผมมาขยี้ในคลิปนี้นั่นเอง Action Phase ครับผมจะได้คุมเกมแล้วก็ลงโทษนะครับผม กับคุมเกมเนาะโดยสำคัญต้องใช้เขาขยี้คำว่าคุมเกมตั้งแต่ต้นเกมได้ของเรานั่นเองโอเค โครงสร้าง หรือการ set site นะที่เราเจอบ่อยๆนะครับผมทางด้านของ site นี้นะฮะ teller ไม่ใช่ teller ขอไปเป็น Open Area กับทางด้านStaff Room นะครับผมก็จะเห็นนะฮะว่าโดยจุดหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า พื้นที่รอบ site ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับอ่ะต้องบอกแบบนี้แล้วที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นการโซนอีกหนึ่งจังหวะนะครับผมของชั้นหนึ่งที่บริเวณนี้ถ้าเกิดเขาเซตนะอ่ะซึ่งประกอบจังหวะในทางด้านฝั่งของ Teller Archive ใช่ปะมันก็จะมีข้างบนโซนตรงนี้ด้วยที่เขาจะยืนคุมโซนไว้ไม่อยากให้เราเข้าเร็วเกินไปนักในการที่จะทำ site ต่อเนี่ย ก็จะเป็นโครงสร้างหลักๆนะครับผมที่เกิดขึ้นนั่นเองนะฮะดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราจะต้องทำอะไรยังไงกันต่อ ในเรื่องของตำแหน่งของฝั่งรับที่เขายืนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะยืนฝั่ง square ข้างล่างหนึ่งจังหวะในซ้าย 1-2 คนนะครับผมอาจจะมีทางด้านฝั่งของ teller นะฮะแหลมออกมาตรงฝั่งของ recep 1คนนะครับผมหรือจะยืนทางด้านฝั่งล็อบบี้1คนเลยก็ได้แล้วข้างบนเนี่ยนะตรง front desk นะครับผมกับทางด้านในส่วนของตัว banana เนาะ กับหน้าสต็อกเนี่ยนะครับผมอย่างละคนอย่างละคนตรงเนี้ยโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นานๆทีเราจะเห็นคนที่จะอยู่ทางด้านฝั่งของใต้ดินนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโรงรถหรือจะเป็นทางด้านฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะโรงรถเซิร์ฟเวอร์อาจจะมีอ่ะโดยรวมก็เป็นแบบนี้ โอเปอเรเตอร์ที่เจอบ่อยครับทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของตัวการเจาะอย่างที่บอกโซนหลักๆของเขาคือบริเวณนี้ถูกปะนะครับแล้วตรงนี้คือการเจาะตรงนี้คือการข้อมูล บริเวณทางด้านนี้ส่วนของปรินเตอร์ที่โดดเข้ามาทางด้านฝั่งของopen ได้เลยเนี่ย challenge ได้เลยมันก็จะมีตัวของ Mute Jammer ใช่ไหมต้องป้องกันข้อมูลนะครับอาจจะมีกระจกมิล่าตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับแล้วก็จะมี reinforce นะครับผมพร้อมกับคู่กับ barricade เนี่ยอันนี้ลองสังเกตดูข้างบนเนี่ยถ้าเกิดสมมติมีนะคุณก็จะเห็นของตรงหน้า J แหละคุณก็จะเห็นของบริเวณ ฝั่งสต็อกแหละนะครับเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นจุดข้อมูลที่คุณจะเห็นคร่าวๆโอเปอเรเตอร์ที่คุณจะเจอบ่อยเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าทำให้สอดคล้องกับวิธีเล่นแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวการเจาะอย่างทางด้านของไม่ Kaid ก็เป็น Bandit แล้วมันก็จะมี Mute Jammer นะครับผมซึ่ง Mute Jammer อย่างที่เน้นย้ำในหลายคลิปก็คือใน meta ปัจจุบันเนาะตอนนี้มันเป็น Year 10 Season 4ใช่ป่ะคือ speed ของ Mute เนี่ยมัน2แล้วมันมี Nitro Cell มันน่าหยิบมากมี jammer ถึง4อันอีกนะฮะนะครับ มิล่านะครับผมถือว่าดีมาก อารูนีถือว่าเยี่ยมนะฮะหรือจะเป็นโกโยก็ได้ อาซามิก็ถือว่าโหดมากนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านคู่กับทางด้านตัวอะไรก็ที่มันมีโล่หรือขวางหูขวางตาเนาะวาเดนก็ได้สโมกก็ได้นะครับเมลูซี่ก็ได้เฟนเรียก็ได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้โดยรวมแล้วที่เหลือก็จะเป็นตัว info ที่จ่ายข้อมูลได้นะครับการใน site หนักๆหน่อยก็จะเป็นเมสโตรแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไปเรื่อยไปเปื่อยนะฮะทั้งใน site นอก site แล้วลงโทษฝั่งบุกได้ดีนะครับผมในเซลอันเดอร์วาคิลี่เนี่ยก็คลาสสิกมากเช่นกันนะประมาณนี้ส่วนตี้ไหนที่เริ่มเล่นเป็นเริ่มโหดเนี่ยสังเกตในเรื่องของ ตัว Castle ไว้นะครับเพราะว่า Castle เนี่ยมันทำให้เราต้องเลือกโอเปอเรเตอร์มาจี้นิดนึงว่าเอ้ยเราจะเคลียร์ Castle ออกยังไงคือง่ายแหละทุบ 7-8 ที 9 ทีให้มันแตกเนี่ยแต่ว่าประเด็นคือที่เราเสียเวลาเนี่ยมันทำให้ฝั่งรับเนี่ยเขาเตรียมตัวได้ดีขึ้นแล้วดีไม่ดีเราจะโดนลงโทษเองได้ใช่ไหมอาจจะต้องหยิบ Sledge อาจจะต้องหยิบ Breach Charge อาจจะต้องหยิบ Gonne-6 อาจจะต้องหยิบตัวระเบิดมาเพื่อเคลียร์ Castle ทิ้งอะไรเงี้ยอันนี้คุณจะต้องลองเช็คดูนิดนึงนะครับ เรื่องของโดรนที่ตั้งไว้นะครับก็จะเห็นว่าใต้ดินเนี่ยผมอยากให้ตั้งไว้นะครับเผื่อว่าใครชอบไหลอันนี้แนะนำเลย ATM เนี่ยเผื่อว่าใครชอบไหล ด้วยความที่ site มันอยู่ตรงบริเวณนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยโดรนที่มันตั้งไว้อะมันตั้งฟรีได้หมด ชั้น2เนี่ยที่มันมีสิทธิ์ได้ตั้งฟรีเนี่ยถ้าไหลเข้ามานะครับเร็วๆหน่อยก็จะเป็น CEO กับทางด้านฝั่งของ Executive Lounge นะครับแล้วก็อาจจะมี Square ด้วยเนาะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นการจี้แถวๆรอบ site ซึ่งอันนี้ก็ต้องระวังหน่อยละกันแต่ถ้าเกิดใครตั้งใน site ได้ก็ยิ่งดีนะครับผมซึ่งใน site นี้ก็ต้องบอกว่าข้อมูลล้ำค่ามากเพราะว่าตอนจังหวะทำสุดท้ายหรือว่าเราจะจี้ site เนี่ยเราจะได้เป็นคนเดินเข้าไปปาดในมุมที่เขาล็อกรอแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะกัน fight เพิ่มเป็นขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยเช่นกันโอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโดรนนะครับไป แต่ทางการบุกตอนนี้ก็จะมี2 way นะครับผมง่ายๆเลยคือเรื่องของการจี้ site ตรงแล้วก็การจี้ทางหน้าของล็อบบี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการจี้ site ตรงๆกันก่อนนะครับผมง่าย ง่ายๆแต่ทรงพลัง <laughs> เอาเป็นว่าอยู่ที่ว่า คู่ต่อสู้เล่น Mute หรือไม่เล่น Mute นะคือถ้าสมมติเขาเล่น Mute เนี่ยโอเปอเรเตอร์ที่คุณหยิบมาเนี่ยครับผมมันจะสามารถจี้ตรงได้ค่อนข้างเยอะนะฮะทั้งในเรื่องของการใช้โดรนเข้าไปทำลายของหรือว่าใช้ปืนเข้ามาจี้เขาได้เลยนะครับผมในทั้งสองฝั่งทันทีเนี่ย Mute Jammer ค่อนข้างที่จะเป็น key หลักเนาะ พอจี้ได้ตรงเนี้ยคุณก็เลือกมา 1-2 คนใช่ไหมนะครับผมเพื่อดู square ด้วย มันก็จะคล้องกับจังหวะตรงที่ว่าคุณอ่ะจะต้องมา take square ข้างบนไว้ นี่คือการ จี้ site นะครับผมแบบที่แบบว่าครอบคลุมแล้วกันผมใช้คำว่าครอบคลุมแล้วกันนะครับผมเพราะว่าจังหวะที่คุณฆ่าหรือจี้ site ตรงเนี่ยคุณไม่สามารถได้ site ตัวได้โดยตรงหรอกแต่จังหวะเดียวกันเนี่ย เพื่ <coughs> อเป็นการเตรียมตัวในการที่จะเล่นจังหวะ2นี่คือจังหวะแรกนะครับผมที่เกิดขึ้นนะผมเขียนกันหมายเลข1จังหวะแรกนี่คือเป้าประสงค์ของเรานะครับผมเพื่อที่จะคุมเกมกดดันเลยนะครับผมแล้วก็เพื่อยึดเขาให้ระวังใน site ให้ดี เพราะว่าอะไรเพราะเราต้องการที่จะเคลียร์จังหวะ2บริเวณฝั่งของ Janitor แล้วก็เป็นบริเวณของบันไดกลางให้ได้นะโซนตรงนี้ให้ได้ เนี่ยถ้าคุณได้เสร็จตรงนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องคิดต่อคือว่าโอเคคุณต้องเปิด hatch ในจังหวะตอนช่วงกลางเกมไว้ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดสมมติยังอุตส่าห์จะเหลือจังหวะสุดท้ายอีกนะ นั่นก็คือการที่จะมาต้องมากดดันนะครับผมคุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะมาเจาะ3แผ่นตรงนี้ออก นะครับผมแล้วมาจบทางด้านการ planting ฝั่งของทางด้าน ฝั่ง staff หรือเปล่านะครับผมทางด้านหลังบาร์ตรงนี้นะครับหรือว่า คุณจะเปิด hatch ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วคุณจะมาเล่นจังหวะจบทางด้านฝั่งตรงนี้ถ้าเกิดคุณจะเล่นจบฝั่งทางด้านตรงนี้คุณต้อง drop hatch มา plant แถวๆนี้เนี่ย จำเป็นจะต้องส่งคนลงมาเล่นไหม นะครับผมอ่ะแล้วคุณจะไล่พื้นที่ตรงนี้ออกยังไงเห็นปะคือมันจะมีแบบวิธีคิดตรงที่ว่า แล้วเราจะเล่นยังไงopen area เราจะเล่นยังไงนะเลิกจบยังไงบ้างนะครับผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ยโดยปกติที่ผมเล่นเนี่ยมันก็จะไม่พ้นจังหวะ1จังหวะ2หรอกส่วนจังหวะ3เสร็จก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ว่าจะเอาด้านหน้าหรือด้านหลังเห็นปะเนี่ยความเรียบง่ายตรงนี้นะครับผม ทีเนี้ยประเด็นคือ ตัวกัน flank อ่ะถามว่าควรมีไหมผมว่ามีสักตัวหนึ่งก็ดีเพราะว่าประเด็นคือบันได square เนี่ยก็ยังเป็นจุดสำคัญที่ฝั่งรับเนี่ยบางทีเขา ไม่คิดอะไรมากนะแล้วเขาเห็นโอกาสทองในการที่จะ flank คุณได้เขาเดินสวนขึ้นมาเลยนะเว้ย timing ตรงนี้ต้องระวังและอีกจุดหนึ่งที่คุณจะต้องระวังในการจี้ site ตรงก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งรับล่ะอยู่บริเวณในฝั่งของ Executive Lounge กับ CEO อ่ะคุณจะต้องจำเป็นไล่เขาไปให้สุดไหมเพราะอย่าลืมว่าตรงนี้มันมีทางด้านของการทำ line of sight ถ้าเกิดทีมไหนเขาเล่นเนาะเขามี line of sight เขามองยิงคุณเนี่ยจังหวะเข้าหรือจังหวะ flank เนี่ย เขาก็สามารถที่จะ flank ต่อได้นะเว้ยสองทิศทางนะเว้ยสามทิศทางนะเว้ยคุณจะจับพวกเขายังไง เนี่ยตรงเนี้ยคุณต้องประเมินนิดนึงตัวกัน flank กับตัวที่โฮบริเวณชั้น2แบบ พอรู้งานนิดนึงเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับผมเท่ากับว่าอย่างที่บอกคือมันก็จะวกกลับมาตอนที่บอกตอนทำซีรีส์นี้กับ meta นี้ว่าเฮ้ยของที่คุณสามารถทำอะไรได้เองก่อนหนึ่งจังหวะเนี่ยทำให้คุณระแวงอะไรได้น้อยลงเนี่ยควรทำ ไม่ว่าจะเล่นแบบทีมหรือจะเล่นโซโล่ มันทำให้จังหวะในการสื่อสารง่ายขึ้นทำให้จังหวะเวลาโฟกัสของคุณง่ายขึ้น จังหวะยิงคุณได้คุมเกมก่อนนะครับหรือถ้าเกิดสมมติมีข้อผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยคุณจะรู้ตัวได้ทันที เนี่ย คือไอเดียของมันนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นแค่ระวังแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยก็จะมีแค่นี้นะโอเคปะก็ผ่านดิรอแหละต่อไป จะเป็นการไหล ต้องบอกว่าเป็นการไหลนะครับตีทางด้านฝั่งล็อบบี้มันจะเน้นเป็นการไหลค่อนข้างที่จะเยอะ ประเด็นก็คือว่าจังหวะไหลเนี่ย ไม่ต้องคิดมากเลยนะวิธีการคืออะไรรู้ปะ เราไหลเข้ามาครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีข้อมูลบริเวณฝั่ง ATM กับล็อบบี้เนี่ยค่อนข้างที่เคลียร์ปะคุณไหลเลย <laughs> จริงอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมไม่ได้กวนตีนด้วยล่าสุดยังเล่นแบบนี้อยู่เลยครับ คุณไหลไปเลยครับ แล้วประเด็นก็คือว่าเราเน้นทำลายพื้นที่เราเน้นฆ่าคู่ต่อสู้ครับ เพราะเราจะเห็นว่าต่อให้ตรงนี้มัน reinforce ใช่ไหม นะครับตรงนี้ reinforce สมมุติว่า reinforce นะ คุณก็ยังสามารถที่จะมากดดันได้เต็มที่ได้เลย หรือมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เส้นบนเนี่ยคุณไหลได้ถูกปะแต่ตรงเนี้ย คุณส่งคนมาเจาะตรงนี้1คนแล้วก็เอาคนมาล็อกยาวได้นะครับผมไม่ให้ทางด้านฝั่งของคนที่อยู่ใน site เนี่ยเขาสวิงออกมา เพิ่มเติมได้เหมือนกันคือคุณล็อกขาดเลยแล้วให้เพื่อนเนี่ยกดดันทางด้านฝั่งของ Teller Archive เพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะกดดันเข้า site ในจังหวะต่อไปได้ นะครับผมซึ่งตรงนี้มันเลือกได้แหละ ในขณะที่คุณเข้ามาได้หมดเนี่ยส่งแค่1คนหรือ2คนถ้าคุณมีข้อมูลช็อตที่1บริเวณล็อบบี้แล้วใช่ไหมช็อตที่2คุณมีข้อมูลที่เขาขึ้นมาบริเวณฝั่งของชั้น2หรือเปล่านะครับผมเพราะคู่ต่อสู้ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ยืนในบริเวณ Executive แล้ว CEO Meeting Janitor เนี่ย สิ่งที่ต้องทำก็คือคุณแค่ขึ้นมาข้างบนล็อกรอตรงนี้นะครับผม แล้วเล่นรอจังหวะที่2อันนี้คือจังหวะ1จังหวะ1จังหวะ1นะครับอ่ะจังหวะ1แบบนี้นะ แล้วจังหวะ2คือคุณก็รอเลือกเอาว่าคุณจะเลือกจบบริเวณไหน เข้าแอดมินไหม นะครับผมเอาเพื่อนมาเคลียร์ข้างบนไหม นะครับในการที่จะกดดันในพื้นที่ไหมแต่ประเด็นก็คือว่าจังหวะ2ตรงนี้คุณต้องระวังว่าฝั่งของคู่ต่อสู้เขาจะมาจากทาง square เพื่อมา flank ใช่ปะหรือถ้าเกิดสมมติว่ามันมีก็คือเคสอีกอันนึงก็คือว่าเขาอยู่หลบใต้ดิน รอขึ้นมา flank จากใต้ดิน เพื่อรอสวนขึ้นมาซึ่งอันนี้ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมันคือฝั่งไหนวะนึกก่อนนะ ขึ้นมามันก็จะต้องเป็นใต้ดินขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมา flank อันเงี้ย มีไหมนะครับผมซึ่งมันก็จะมีจุดโฮเพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่าคุณก็สามารถที่จะมาวกทางนี้ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดเปิด soft wall ได้นะและเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าทางด้านฝั่งของ Open Area อะไรแบบนี้นั่นเองโอเคปะ เนี่ยตรงเนี้ยจังหวะ2ยังไงบ้างเนี่ย จังหวะมันน้อยกว่านะครับผมถามว่าแต่ถามว่า work ไหมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าพอเข้าไปได้ก็จริงเนี่ยแต่เราจะแพ้ gunfight แล้วถ้าเกิดแพ้ gunfight เสร็จปุ๊บเนี่ยคือเราพังเลย <laughs> แต่ว่าสำคัญก็คือว่ามันเป็นการชิงจังหวะครับสำคัญของโจทย์การตีฝั่งล็อบบี้เนาะนะครับผม ดังนั้นตัวประเภทที่มันเป็นแบบโล่และกินแดนได้หรือว่าจะเป็นแบบว่าตัวที่มันแบบว่าทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเขาทำอะไรเรายากนะครับผมรู้ตำแหน่งของคู่ต่อสู้แล้วเราแบบว่ากดดันเปิดเขาได้ก่อนเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นของฝั่งทางด้านของล็อบบี้เพิ่มเติมเข้ามาเนาะนะครับผมคำถามก็คือ ตัวเจาะเนี่ยหยิบมาเผื่อดีไหมผมว่าตัวเจาะจริงจังหนึ่งตัวก็มีก็ดีนะครับฮิบานะตัวเดียวน่าจะเอาอยู่นะครับหรือว่าจะเป็น Hard Recharge หนึ่งคนก็น่าจะไหวและที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวทำลายของตัวเดินเกมนะครับผมตัวกดดันตัวโล่ เพื่อที่จะเราเล่นจังหวะสุดท้ายได้อย่างเงี้ยก็ work เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก way นึงที่ตีทางด้านฝั่งของ Open Area กับ Staff Room ค่อนข้างที่จะ เห็นภาพว่า เราใช้ประโยชน์ แต่ความที่คู่ต่อสู้เนี่ยเขากระจายพื้นที่เยอะ เราก็เลือกที่จะกินแดนและคีบไล่ตัดทีละคนจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับทั้งสองอันเนี่ย จริงๆไอเดียเดียวกันเลยนะ เพียงแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนทางเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมอยู่ที่ความคุ้นของคุณด้วย อยู่ที่ความแหลมของคู่ต่อสู้ด้วย ใช่ปะ ในการที่จะคุมกับจังหวะในการกำหนดเกมต้นเกมนั่นเอง สุดท้ายมันก็ส่งผล ยังไงจากในเรื่องของโดรน คือโดรนเนี่ยถ้าเกิดคุณเซตไว้มันก็คือทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นอย่างผมยังไงผมก็เน้นย้ำว่าด่านแบงค์เนี่ยในเมื่อคุณมีพื้นที่คุณใช้ประโยชน์จากเรื่องของโดรนให้เยอะ เพราะว่าคุณได้เซตโดรนนะครับพอคุณได้เซตโดรนคุณเห็นข้อมูลได้เยอะนะครับผมสลับดูเองหรือว่าคุยกับเพื่อนสื่อสารกับเพื่อนได้ คุณก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแหละทั้งในเรื่องของตัวโอเปอเรเตอร์ที่คุณหยิบเนาะในการที่จะเล่นนะครับผมโอเค พูดถึงเรื่องของโอเปอเรเตอร์นะฮะเน้นย้ำก็คือควรจะแบน Kaid นะครับผมด่านนี้ทำให้คุณสามารถที่จะเล่นได้เต็มที่ เพราะว่าฝั่งบุกเองเนี่ยเขาก็จะแบนตัวเจาะคุณเหมือนกัน ผมพูดได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวที่หลุดมาเนี่ยในที่นี้มันผมไม่ได้ใส่มาคือ Thermite แต่ว่าตัวอย่างเอสเนี่ยโดนแน่นะครับ ถ้าเกิด Thermite โดนก็ถือว่าดียังเหลือฮิบานะถูกปะ แต่ฮิบานะด่านเนี้ยคือ work โคตร work เลย ยิ่งหน้าล่าสุด buff ปืนล่าสุด buff gadget มีปืนใหม่เข้ามาฮิบานะคือดีจัดนะครับ แล้วโอเปอเรเตอร์ตัวอื่นที่เรนโบว์ตอนนี้ที่มีเป็น hard breach charge แบบเป็น 7 จุดเนี่ยในการเปิดก็มีหลายตัวมากเหมือนกันนะครับผม ตัวโอเปอเรเตอร์โดรนถ้าเกิดเขาไม่แบนมันก็มีเล่นให้เต็มเลย คือบังคับให้ฝั่งรับต้องเล่น Mute นะครับผม ซึ่งมันก็ เสียหายอยู่ดีสำหรับทางด้านของฝั่งรับใช่ปะฝั่งเราก็กดดันทางด้านของการใช้โอเปอเรเตอร์โดรนก็ได้ track พื้นที่ก็ได้ อยากจะ flank คุณก็ต้องฝ่าทางด้านเข็มฝ่าด้าน air jab นะครับโดนลงโทษอีก จังหวะถ้าเกิดสมมติว่าคุณก็เล่นรับลึกเกินไป คุณก็โดนกดดันไล่พื้นที่นะครับผมกดดันทำลายพื้นที่ในโซนแบบต่างๆได้นะครับผมขุดบนลงล่างเต็มที่เลย ทีนี้ประเด็นก็คือว่าพอเป็น site ทางด้าน site นี้เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยสนใจเรื่องของตัวของ Buck หน่อย เมื่อก่อน Buck เนี่ยแทบหยุดได้ทุก site เลยเนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยความโดดเด่นของ Buck มันน้อยลงนิดนึง เพราะว่าจังหวะการเล่น vertical มันก็ต้องบอกว่า มันยากขึ้น ตรงที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนเดียวที่เล่น vertical top down บนลงล่าง อันนี้บอกเผื่อสำหรับ ไอเดียสำหรับคนที่เล่น vertical เนาะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณที่เริ่มฝึกเนี่ยมันต้องใช้เวลาคำถามก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนของคุณเนี่ย คุมโทนเดียวกันคือมีเพื่อนคอยช่วย support ในเรื่องของการดู flank ใช่ไหมคุณจะได้ก้มหน้าก้มตาเล่น vertical ได้ ซึ่ง site เนี้ยเอาจริงๆคือเล่น vertical ได้ไหมเล่นได้ เล่นได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีบริเวณที่เล่น vertical ได้บริเวณฝั่งของห้อง Janitor เนี่ยมันจะมองเห็นทางด้านฝั่งของ ห้องแอดมินที่อยู่ชั้นล่าง แล้วก็ ส่องทางด้านที่สองสี่แผ่นตรงนี้ได้ด้วยถูกปะนะครับเล่นบริเวณทางด้านของสต็อกเองขุดวงล่าง คุณก็จะไล่บริเวณนี้ใกล้ๆได้ ด้วยเช่นกันถูกปะแต่คำถามคือคุณจะเห็นว่าที่ผมหมุนหมุนมาเนี่ยพื้นที่ของฝั่งรับเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขา flank คุณเนี่ยคุณตายฟรีค่อนข้างสูงเพราะว่าเขาเดินขึ้นมาเนี่ยเขายิงคุณฟรีจังหวะที่คุณกำลังมองข้างล่างอยู่เห็นปะ ไอ้ตรงเนี้ยผมก็เลยวกกลับมาว่าเอ้ยเล่น vertical ได้ใช้เวลาถูกปะ เพื่อนร่วมทีม support คุณมีไหมไม่ว่าจะเป็น gadget ทิ้งไว้ให้หรืออาจจะเป็นแบบยืนล็อกปืนถือไว้ให้เลยแล้วก็ค่อยเดินต่อด้วยกันอันเนี้ย ก็มีก็ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าทีมไหนไม่ no สน no care ใช่ปะ หรือว่าคุณเริ่มเล่นเป็นแล้ว1จังหวะเอง2จังหวะเองอ่ะอันนี้ก็ว่าก็แล้วแต่ซึ่งก็ถือว่าดีนะครับผมก็คือบัคก็เล่นเองคนเดียวแล้วเพื่อนที่เหลืออีก4คนก็ซัด site ต่ออะไรก็ได้ก็จบไปถูกปะอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเนาะสำหรับทางด้านของบัคนะครับผมแรมผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าแรมเองผมว่า มันเล่นบนลงล่างเสร็จเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้นเนี่ยมันจะติดตรงที่ว่าแรมเนี่ยมัน speed แค่หนึ่ง speed แค่หนึ่งเนี่ยมีปัญหาเยอะ เพราะว่าประเด็นคือจังหวะที่จะวิ่งอะไรอ่ะเสียงก็หลุดเยอะใช่ไหม วิ่งก็ช้าแม้ว่าปืนดีเนี่ยคุณก็ต้องเลือกเอานะว่าต้องการที่จะเล่นจริงจังทางด้านของแรมที่จะเล่น vertical แล้วก็ส่งของแล้วก็เอาปืนมายิงเขาเนาะ แล้วที่เหลือนะฮะที่น่าสนใจคือจะเป็นพวกไลออนนะครับผมตัวเคบิก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับแทชเชอร์นะครับอย่างที่บอกนะจะเห็นว่า2คลิปก่อนเนี่ยของฐานแบงค์เนี่ยผมหยิบโอเปอเรเตอร์อย่างแทชเชอร์มาแล้วส่องหาพื้นที่หาสแกนของเพื่อที่จะ disable เนี่ย เยอะนะ คือดีมากเลยนะเดี๋ยว เข้าไปในเกมเนี่ยเดี๋ยวเอาแทชเชอร์ต่อแน่นอน <laughs> ไปดูว่าจะเล่นบนลงล่างเนี่ยแล้วเราจะ disable นะฮะในเรื่องของพวกกล้องที่อยู่ใน site ได้ยังไงได้บ้างผมว่า work มากนะครับอันนี้ work มาก Thatcher Operator ที่เหลือนะที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้นะครับ Fuze นะครับผมก็อย่างที่บอกว่ามันมีพื้นที่ใน Janitor มีพื้นที่ในสต็อกเนาะสามารถที่จะเอาพื้นเนี่ย ซัดทางด้านของ Fuze เนี่ย cluster charge ลงไปข้างล่างได้เพื่อทำลายของก่อนที่จะ กดดันเข้าต่อก็ได้เหมือนกันนะครับ กริมดีนะฮะ IQ นี่เผื่อหาของนะครับโซเฟียนี่เผื่อทำลายของ หญิงนี่เผื่อตอนเซตจังหวะแบบรู้งานแต่ว่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณกับเพื่อนร่วมทีมต้องรู้จังหวะกันไม่งั้นก็คือทำเพื่อนตาบอดนะครับแล้วโดนสวนตายง่ายก็มีมอนตี้ นะครับกินแดนแบบมั่นคง สมชื่อขุนเขาของเขาได้เต็มที่เหมือนกัน สไตรเกอร์นะครับก็ work เหมือนกัน โอเคปะนี่ก็เป็นโอเปอเรเตอร์ที่เหมาะทางด้านฝั่งของเทเลอร์ไม่ใช่เทเลอร์ฝั่งของ Open Area กับ Staff Room ครับเป็นสำคัญจ้าไปเรามาดูในเกมกันดีกว่าครับผม ผมอยากจะรู้แล้วนะฮะว่าแทชเชอร์จะยังไงต่อนะครับผม เอาจริงๆก็เห็นภาพคร่าวๆอยู่แต่ว่าเอาให้เห็นกันด้วยกันเนี่ยแหละว่าอะไรที่เป็นจุดไอเดียที่ได้ใช้หน้างานจริงนะครับ คือฝั่งรับ มี gadget ที่เป็นไฟฟ้า หรือจ่ายด้วยพลังงานไฟฟ้าเยอะ แทชเชอร์เนี่ยระยะในการ disable 10 เมตร ถือว่าดีนะครับแล้วมันรู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหน เมื่อก่อนแทชเชอร์เนี่ยมันปาไกลๆได้ถูกปะแต่มันมีแค่3ลูกไง แต่ตอนเนี้ย มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ มันเปลี่ยนไปแล้วไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเซตกล้องก่อนนะ เพราะว่ามันมีมุมที่ผมสนใจอยู่ ซึ่งมุมที่ผมกำลังจะไปเซตเนี่ย มันจะเป็น วิธีคิดแบบช่วงท้ายเกมละ ต้นเกมเนี่ย ผมแค่ว่า ทุกคนน่ะน่าจะแค่ ระวังแค่ตัวลักไก่ ควบคู่กับการดูกล้องแรก อู้แล้วโชคดีตรงนี้พอดีว่ะ เจ๋ง ทีนี้ประเด็นคือกล้องเนี้ยตรงเนี้ยตั้งบ่อย ผมขอดูก่อนนะ Oh my freaking god ถามจริง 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 Holy shit อย่างนี้ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ disable ตรงนี้ได้เลยดิ ถ้ามันก็เมโตอ่ะ แล้วยิงเสร็จแล้วก็ให้ Oh my god อันนี้กี่เมตรเนี่ย อันนี้เช็คกันได้ อันนี้กี่เมตรเนี่ย8 เมตรอ่ะฮะอ่ะฮะ อันนี้8 เมตรอ่ะฮะอ่ะฮะ อันนี้ตรงนี้จะมีกล้องเมตรโต9 เมตร อันนี้9 เมตร แล้วถ้าเราอยู่ตรงนี้คือข้างบน แป๊บนึงนะ ข้างบน โอ้ ตรงนี้เลยเหรอวะ Oh my god แล้วตรงนี้มิวแจม นี่มิวแจม Oh my god เย้ เย้อ้าว โอ้อ้าวเน็ตตัด เออ ไม่เป็นไรนี่ครับผม Oh my god เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ โอ้แทชเชอร์ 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 เมื่อไหร่แทชเชอร์จะโดน nerf เนี่ย <laughs> Oh my god เหลือเชื่อจัดอะแทชเชอร์ โอ้โห แหมอ่ะก็น่าจะเห็นภาพเนาะนี่ก็น่าจะเห็นสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อนะครับ แล้วอย่าลืมนะฮะว่าแทชเชอร์เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเล่นชิดกันประมาณเนี้ย มันจะทดแทน ต้องเรียกว่าทดแทนเนาะ ทางนั้น IQ ได้ประมาณหนึ่ง คือมันสู้ IQ ไม่ได้ในเรื่องของระยะทางกับความไวถูกปะแต่มันจะทดแทนในเรื่องของจังหวะที่แบบว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณเน้น ทำจังหวะต่อเนื่องเนี่ยนะครับผม แล้วก็แบบ อยู่กับทางด้านของ Object ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะแบบเรื่อยๆเนาะเพื่อ support ทั้งในเรื่องของเพื่อน ทั้งในเรื่องของตัวเองเนี่ย ความต่อเนื่องของแทชเชอร์เนี่ยมหาศาล อันตรงเนี้ยคือแบบมันแบบอยู่ใกล้อะแล้วคุณแบบเป็นนักชกประเภทแบบ มุดวงในแล้วซัดต่อ กดดันต่อต่อเนื่องแทชเชอร์ถือว่า work มากนะ เออ Oh my god แทชเชอร์ดีจังอะดีจังอะ โอ้โห แล้วประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่คุณหยิบมาใช่ปะแล้วฝั่งรับมีทั้งกล้อง bulletproof ควบคู่กับทางด้านของอ่ะสมมุติว่าเป็น เฟนเรียหรือจะเป็นเซอร์ยาเกตเพราะว่ามันโซนนิ่งตรงหน้าประตูเหมือนกัน หรือจะเป็นเดนารี่อย่างเงี้ย คุณดับได้เลยนะเว้ย 15 วินะเว้ย เหลือเชื่อจะรู้ว่าจัด อารุณีมีอะไรมั่ง gadget ลองเป็น buff ไวแล้วก็เป็น bulletproof โอ้โห ตาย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  แพชเชอร์โกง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 โอเคครับก็จบแล้วนะสำหรับ part นี้นะครับผมยังไงก็ เล่นด่านนี้กันให้สนุกนะฮะก็ลองดูได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจี้สายตรงหรือว่าจะเป็นทางด้าน การซัดทางด้านฝั่งของไหลนัวๆตรงฝั่งของล็อบบี้ได้นั่นเอง โอเคประมาณนี้ขอให้มาที่ดีครับผมบ๊ายบายโอ้ yeah yeah yeah.